สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mintlalita88 หรือช่อง Minecraft Infinity ค่ะ วันนี้เราจะมาอ่านการ์ตูนเรื่องกระรอกน้อยเก่งกาจทุกอย่างเลยตอนที่ แปด แล้ว น้ำเอาน้ำมาเพิ่ม อ๋อ ต้องราดน้ำอีกแค่ไหนไฟถึงจะดับเนี่ยเสบียงอันล้ำค่าที่จะส่งให้เราทหาร ประมาณช่วงนี้นี่เอง ที่มีวี่แววของการถอยทัพครั้งแรก การถอยทัพครั้งแรกกองทัพของดยุคได้รับชัยชนะมาโดยตลอด และในโค้งสุดท้ายของมหาสงครามที่ต่อเนื่องมา ห้า ปี ก็เกิดการถอยทัพขึ้นกระทันหัน เพราะการถอยทัพจากมหาสงครามที่เกือบจะสิ้นสุด ทำให้ดยุคราชสีห์ทองคำที่ปกติแล้วหนังสือพิมพ์ในยุคนั้นไม่กล้าแตะต้อง แถมยังเคราะห์ซ้ำกรรมซัดเพราะปีหน้าจะมีภัยพิบัติครั้งใหญ่ทั่วแผ่นดินใหญ่ด้วย เพราะความเสียหายเหล่านั้นทำให้กองทัพของเขตดยุคอัสลาลดลงไปมาก อีกทั้งจำนวนประชากรในอาณาเขตก็ลดลงจึงพบเจอกับการล่มสลาย ครั้งนี้ต้องปกป้องป้องกันไม่ให้เกิดเรื่องอย่างนั้นเกิดขึ้น ฉันจะเปลี่ยนไม่ให้เกิดการถอยทัพครั้งแรกอะไรพวกนั้น โดยใช้สิ่งนี้ นี่คือคนวางเพลิงเหรอครับสสศพฆ่ามันไปแล้วเหรอครับ เปล่า พอถูกจับได้ก็ฆ่าตัวตายทันที โหเอ้ย คนชั่วดันตายไปก่อน แปลก จับได้ง่ายเกินไป ก็คงเป็นเพราะคุณชายรวดเร็วมากนะสิครับ ไม่ ดูที่หลังมือสิ ตราของจักรวรรดิอันศักดิ์สิทธิ์ จริงด้วยครับ ถ้าอย่างนั้นก็เป็นพวกของจักรวรรดิ ไม่รู้สิ เหมือนจะออกตัวว่าตัวเองคือผู้ร้าย มันยื่นหน้าออกมาจากตำแหน่งที่ไม่ไกลจากโกดัง มันรอดูผลงานตัวเองจนจบหรือเปล่าครับ พอสะดุดตาคุณชายก็หนีไปทันทีนี่ครับ ก็แค่แสร้งหนีนะสิ ผู้ต้องหา คดีวางเพลิงเดินเออระเหยจนสะดุดตาแล้วก็วิ่งหนีไป ศพที่มีรอยสักตราของจักรวรรดิอย่างเปิดเผย ทุกอย่างไม่ดูเป็นธรรมชาติปวดหัวจริงๆเลย ท่านรอด ต้องส่งเสบียงไปให้วันพรุ่งนี้แล้วจะทำยังไงดีล่ะครับ อย่างน้อยก็รีบประกาศตามหากลุ่มการค้าดีไหมครับ กลุ่มการค้าที่ไหนจะส่งเสบียงปริมาณมากได้ทันทีล่ะ แล้วเหล่าทหารของเราที่ต้องทนอดอยากระหว่างหากลุ่มการค้าอีกล่ะครับ เอาละสงบสติอารมณ์ก่อน ตอนนี้เรากำลังระดมความคิดเพื่อเตรียมแผนรับมืออยู่ไม่ใช่หรอครับ ไม่จำเป็นต้องโต้เถียงกันนี่ครับ แล้วก็ท่านรอดก่อนอื่นผมต้องขออภัยครับ หึขออภัย ครับในฐานะคนที่ปฏิบัติงานแทนนายท่าน ผมควรจะป้องกันไม่ให้เกิดเหตุร้ายอย่างนี้ขึ้น ไม่ใช่ความผิดของผู้แทนคนเดียวสักหน่อยครับ ใครจะรู้ว่าเกิดเรื่องอย่างนี้ขึ้นหรอครับ ไม่ครับ แม้จะประเมินว่าควบคุมงานอย่างรอบคอบแล้ว ทั้งการป้องกันเพลิง การเฝ้าระวังผู้บุกรุก และการจัดการโกดัง แต่ก็ไม่สามารถป้องกันเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ได้ ผมเสียใจจริงๆครับ คำขอโทษที่ครบถ้วนไร้ที่ติ แต่ท่าทีที่ดูไม่ทุกข์ร้อนนี่มันน่าหมั่นไส้จริงๆ น่าจะเงยหน้าขึ้นได้แล้วครับ เออท่านโหลดถึงจะโกรธมาก แต่ก็อย่าตำหนินะครับ เออขอโทษนะคะ หืมทำไมถึงมีเด็กอยู่ที่นี่ เอ๊ะ คุณหนูที่เพิ่งกลับมา ใช่ไหมครับ หืมขนหาง อย่าเรียกอย่างนั้น หืม หุ่นอันร่ำ มีซิกแพคแบบนี้ น่าขยำจริงๆเลย เฮ้ย เฮ้ยทำไมถึงถอดเสื้ออยู่ล่ะโอ้ย ท่านหญิง คงมาเพราะเป็นห่วงสินะครับ อ่อนโยนเหลือเกิน ทำไมถึงไม่ใส่เสื้อผ้านะ อ่าค่ะ ตอนนี้กำลังกังวลเพราะเรื่องเสบียงอยู่ใช่ไหมคะ ฉันมีวิธีแก้ปัญหาเรื่องนั้นค่ะ หืม วิธีแก้เหรอครับ ค่ะ แทนแทนแทน ก็คือสิ่งนี้ค่ะ นี่มันหญ้าปีศาจนี่ครับ จะเอาหญ้าพิษสยองขวัญที่ควรอยู่ในนรกนี่มาทำอะไร นี่มันสิ่งนั้นนี่นา ชื่ออะไรนะ ที่ถูกเรียกเมล็ดแห่งปีศาจ ทูเบอโรซัม เป็นหญ้าพิษและขยายพันธุ์ได้ดีอย่างไร้ประโยชน์ จึงมีชื่อเรียกแย่ๆเต็มไปหมด แต่อันที่จริงสิ่งนี้ไม่ควรจะได้รับชื่อเรียกแย่ๆเลยค่ะ มันอันตรายเอาคืนมานะคะ แต่มันจะมาช่วยแก้ปัญหาเรื่องเสบียงในครั้งนี้ค่ะ เป็นพืชแห่งปาฏิหาริย์ต่างหากล่ะค่ะ ขอโทษนะครับคุณหนู แต่สิ่งนั้นคือวิธีแก้ปัญหาหรอครับ จิตใจที่อยากช่วยเหลือช่างงดงามเหลือเกิน แต่สถานการณ์เช่นนี้คงไม่ว่างมาเล่นการละเล่นของเด็กด้วยหรอกครับ หากเบื่อหน่ายผมจะเรียกสาวใช้มาเล่นด้วยครับ อืม ไอหมอนั่น มาว่าอย่างนี้กับคุณหนูได้ยังไง ท่านเอิร์ลคะ ท่านเอิร์ลรู้จักข้อดีของทูเบอโรซัมไหมคะ ครับ หนึ่ง ทูเบอโรซัมเติบโตได้ทุกที่ สอง คือสิ่งนี้ ผลที่อยู่ตรงผลผลที่อยู่ตรงรากเติบโตได้ใหญ่กว่ากำปั้นอีกค่ะ ประมาณ อืม อะ ประมาณนี้ ใหญ่เท่านี้เลยค่ะ ถ้าใหญ่เท่าแขนเท่าแขนนี้ก็เพียงพอต่อหนึ่งมื้อใช่ไหมล่ะคะ ถึงมันจะใหญ่แต่ก็รู้ใช่ไหมครับว่าที่ใบและผลมันมีพิษ หากทหารกินเข้าไปก็คงท้องเสียและนอนซมกันแน่ๆ แล้วเหล่าทหารของจักรวรรดิอันศักดิ์สิทธิ์ก็คงเข้ามาตัดคอทหารของเรา อ่ะพลาดซะแล้วผมพูดเกินไปครับ อืม ไม่หรอกค่ะ ท่านเอิร์ลพูดถูกแล้ว ใช่ครับท่านหญิง การยอมรับความผิดของตัวเองไม่ใช่เรื่องน่าอาย แต่ก็แค่ เรื่องที่มีพิษค่ะ ส่วนที่เหลือพูดผิด ผมพูดผิดตรงไหนล่ะครับ ทูเบอโรซันเป็นพืชที่มีพิษ หากกินเข้าไปปวดท้อง ฮะ คราวก่อนหลานนายพรานก็กินเข้าไปโดยไม่รู้ จนเกือบซวยนี่นา จริงด้วย กรณีนี้หนักมาก ก็อาจจะถึงแก่ชีวิตได้เลย แค่ไม่ท้องเสียก็พอแล้วใช่ไหมคะ อืมอืม งำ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  ถ้าท่านหญิงใครก็ได้รีบไปตามหาหมอเร็ว เอาล่ะทุกคน ตอนที่แปดจบลงแล้วนะ ตะกุกตะกักนิดนึงขอโทษนะคะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะ เจอกันตอนที่เก้าค่ะ ไปละ บ๊ายบาย